ใช่
คำถามเดียวกันก็คือหวานแรงแซงบ่าวสาว
ครับ โอ้ยไม่เลยครับพูดถึงอิตาลีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้แซงเลยครับคือต้องบอกว่างานแต่งของพี่หมากกับคิมเนี่ยเป็นความโรแมนติกและเป็นความหวานและเป็นความ ซาบซึ้งมากๆเป็นงานแต่งที่ผมไม่ค่อยได้ไปเยอะนะครับแต่ว่าเป็นงานแต่งที่เรารู้สึกว่าแบบผูกพันแล้วก็อินกับเขามากๆเพราะว่าเหมือนทั้งพี่หมากกับคิมเนี่ยเราก็สนิทโดยเฉพาะคิมเนี่ยเราร่วมงานกับเขามาหลายปีมากๆทุกอย่างที่แบบเกิดขึ้นที่เขาคุยกันเนี่ยคือเหมือนเรา get หมดเลยครับเรารู้สึกพร้อมๆไปกับเขาก็แบบโอ้โหตอนนี้เขาคุยที่มันเป็น moment ของเขาครับเราก็น้ำตาไหลซาบซึ้งแทนทั้งสองคนมากๆจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่มีทางแซงคู่นี้แน่นอนครับ
รู้สึกแล้วเห็นแล้วอยากแต่งบ้างเลย
โอ้
ฟินอินอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าทุกคนนะครับต้องเห็นแล้วต้องรู้สึกว่านี่คืองานแต่ง ในนิยาย
ในฝัน อ่า
ใน Fairy Tale ของทุกคนอะไรเงี้ยครับคือเราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยากแต่งแบบนี้เปล่าแต่เราคิดว่าแค่เราได้มางานนี้เราก็รู้สึกแบบ happy แล้วพอใจมากๆแล้วที่ได้มาร่วมประสบการณ์ครั้งนี้มันเป็นงานแต่งใน Fairy Tale จริงๆครับ
ความมุ้งมิ้งก็เลยส่งมาถึงคู่เรา
กับซีนนั้น moment นั้น นั่งบังแดดให้น้อง
ครับ
ว่าส่งคุณพายเล่า
ที่อ่านในตำนาน
คือเหมือนครับเหมือนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การ moment บังแดดเนี่ยคือผมทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับคือเรารู้สึกว่า
อ่า
อะไรที่ดูแลเขาได้เราก็จะดูแลแล้วก็คือแดดมันร้อนมากครับแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาแบบ
อ่า เออ
เราไม่อยากให้เขาร้อนแล้วเราก็เลยพยายามนั่งแค่บังแดดตรงนั้นเฉยๆเพราะเรามีแว่นกันแดดไงครับเราก็ไม่ร้อนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขาบอกว่าเราหูแดงหมดเลยค่ะหน้าแดงหมดเลยนะคะ
แล้วเราทุนร้อนให้เราทุนร้อนแทนเขาเลยนะ
ลงทุนร้อนแทนเขาได้ครับเพราะว่าจริงๆผมไม่กลัวแดดไงครับ
อ่า
ผมตากแดดได้อะไรอย่างงี้ครับก็เลยแบบเห็น moment นั้นก็เลยแบบเอ้ยแดดมันพอดีมันมาฝั่งนี้พอดีก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเรานั่งนี้เราก็บังให้เขาหน่อยแล้วกันใน moment เดียวกันเราก็ฟัง
อืม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวคุยกันไปเราก็ไม่ได้คิดอะไรครับผม
แต่ว่า
แต่อีกข้างหนึ่งเราเป็นผู้จัดการเรา
อ่า
ใช่นะคะพี่อา
นะ
แต่คนอื่นคิดคนอื่นคิด
เรา ไม่เลยนะคะ
พี่อ่านนะ
แต่ว่าพี่อ่านก็ร้อนนะ
พี่แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้โฟกัสว่าเพราะว่ามัวแต่โฟกัสตรงนี้ไงครับมัวแต่โฟกัสบ่าวสาวอะไรอย่างงี้คือถ้าเกิดพี่อาขอให้ผมบังให้ผมก็บังครับผม
แต่ว่าเป็นจังหวะเดียวกับที่พายก็ร้อนเหมือนกันนะ
แต่น้องเขาไม่ได้บอกแต่ผมแค่หันไปเห็นแล้วผมบังให้เขาก่อนดีกว่าเพราะแดดมันอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เรานั่งตรงนี้พอดีอะไรอย่างงี้ครับด้วยสัญชาตญาณเราก็จะบังตรงนี้ก่อนอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดแบบอย่างที่บอกคือเราทำเพราะว่าเราอยาก take care นั่นเองครับ
อ่า
จังหวัดนั้นน้องเขาต้องรู้แน่ว่าเราตั้งเจตนาบางเดียดให้เขา
ผมว่าเขาก็รู้แหละครับเพราะว่าคือทุกคนร้อนหมดเลยแต่ว่าของเขา มีร่มกันไว้อยู่อะไรอย่างงี้ครับ
แล้วเขาบอกอะไรเราบ้างหลังจากนั้น
ไม่ได้บอกอะไรคือไม่ได้คุยอะไรกันเพราะไม่คิดด้วยว่าจะมีรูปนั้นออกมาอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้อย่างที่บอก
จริงเหรอ
moment นั้นคือเป็น moment ที่พิเศษมากทุกคนรอบข้างแบบแดดก็ร้อนแหละแต่ว่าเราก็โฟกัสที่พี่หมากกับคิมแล้วแบบร้องไห้ไปกับเขายิ้มแย้มดีใจไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยน้ำตาไหลแบบ
บ่าวสาว
ตลอดเวลาเลยก็เลยรู้สึกแบบไม่ได้โฟกัสว่าแบบเอ๊ะตรงนี้หรือเปล่าหรือไม่ได้หันไปดูด้วยว่าพี่อาร้อนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ครับ ใช่ต้องขอโทษด้วย <laughs> ต้องขอโทษแม่ด้วย
เหมือน พอกลับมาแล้วพี่อาลงรูปนั้นแล้วเราว่ายังไงหรือบอกพี่อา
ครับ เพราะตอนเห็นตอนอ่านผมก็ เออ ก็น่ารักดีอะไรอย่างงี้ก็น่ารักดีแล้วก็
แล้วเห็นหน้าพี่อาในรูปไหม
ไม่ เห็นครับเห็นครับแต่หน้าเขาก็จะสวยประมาณนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเห็นบ่อยแล้วครับ หน้าเขาประมาณนี้อยู่แล้วฮะเนาะใช่ไหมครับทุกคน ใช่นี่เขาหน้าเขาสวยอย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นยังไงก็
ค่ะ
ในเวลาเดียวกันอย่างที่บอกเขาก็ซึ้งไปกับคิมกับพี่หมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่ได้โฟกัสถึงตรงนั้นว่าเขารู้สึกอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหลังๆได้เห็น moment คลั่งรักของเจมส์มากขึ้น
ก็ พอได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันมากขึ้นผมว่ามันก็ค่อยๆพัฒนาได้เริ่มรู้จักเขาในอีก step หนึ่งมากขึ้นมันก็มี moment ที่มันแบบ เป็นไปตาม step แหละผมว่าวันแรกเราอาจจะแค่สมมติ1 2 3ตอนนี้มันก็แบบ4 5 6ไปอะไรอย่างงี้ใช่ก็เริ่มมี moment แบบอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติของผมและเขาอยู่แล้ว
เมื่อกี้พายบอกว่าเขาเป็นคนผู้หญิงที่โชคดีคนหนึ่งที่แบบมีเราคอย
ในทริปนั้น
take care
โอ้ถ้าเขาพูดอย่างนั้นผมก็หนึ่งต้องขอบคุณเขานะครับที่เขา รู้สึกงั้นผมเองก็โชคดีเช่นกันครับเพราะว่าเขาเองก็ ทั้งที่เขาอายุน้อยกว่าเราเขาก็ยัง take care เราได้เพราะว่าเหมือนเขามีบางมุมที่เขาโตกว่าเราบางมุมที่เราโตกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เลยแบบเหมือนเป็นการ
เติมเต็มให้กัน
เติมเต็มกันได้ดีถูกต้องครับ
เหมือนเขาบอกว่าเจมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาเหมือนกัน
โอ้ยขอบคุณครับ
หวานมากเลยนะพวกเราอ่ะ
เออ
น้องก็เป็นสิ่งที่แบบที่พิเศษแล้วดีที่สุดในชีวิตผมเหมือนกันครับ
ทำไมรู้สึกพวกเรามันจะหวานจะหวานจะหวานกันขนาดนี้
พูดกันต่อหน้าไหมเจมส์
เออ
พูดครับพูดมีก็คือคุยกันตลอดเวลาว่าขอบคุณ ที่มีโอกาสได้ที่ให้โอกาสได้แบบเจอกันขอบคุณที่แบบ จะบอกว่าพรหมลิขิตก็ได้ทำให้เราได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ support ซึ่งกันและกันจะใช้คำนั้นคือเรารู้สึกว่ามันเป็นการ support และดูแลซึ่งกันและกันในสิ่งที่เราไม่ได้มีมาก่อนใช่ครับ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักไหมคะ
ไอ้นะครับ
ยิ่งรู้จักแล้วยิ่งรักไหมคะ
ยิ่งรู้จักยิ่งรักครับ
อะไร
อันนี้ถูกต้องเลยครับผม
อะไรที่ทำให้เรารู้สึก
อันนี้ชลาลัยขอบคุณครับ
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าพระไทยคือพรหมลิขิตของเรา
เราไม่เคย expect ว่าเราจะเจอใครตอนไหนเราไม่เคยบอกว่าผมจะต้องเจอตอนนี้ผมไม่เคย ตามหาเพราะว่าอย่างที่บอกด้วยความคิดของผมคือเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเมื่อไหร่ที่เจอก็จะเจอเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยพอถึงเวลาที่ใครคนนั้นมาเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนชีวิตเรานำพาให้เขามาหาเราเองอะไรอย่างงี้
แสดงว่าเจมส์เชื่อในพรหมลิขิต
เชื่อครับเชื่อเพราะว่าหลายๆอย่างในชีวิตของคนเราไม่ต้องเป็นเรื่องความรักก็ได้ครับบางที จังหวะและเวลาจัดสรรให้เราได้เจอกับสิ่งที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เจมส์บอกว่าทุกอย่างมันเป็นลำดับเป็นขั้นตอนอะไรเงี้ยแล้วลำดับขั้นตอนขั้นต่อไปของเจมส์พายจะแบบยังไง
ครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็ผมว่าเราก็คือ รู้จักกันให้เยอะขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ enjoy สิ่งที่เรามีด้วยกันให้ขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้ครับอนาคตจะเป็นยังไงเราก็ค่อยๆแบบค่อยๆวาดไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ตอนนี้มันยังไม่เหมือนถ้าเป็นภาพวาดมันยังวาดไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆวาดกันไปดีกว่า
โอ้โห
ยังไม่อยากนิยามอะไรมากเพราะเหมือนเราเริ่ม feel แบบนี้ด้วยการที่เราไม่ได้ นิยามนะว่าจะต้องแบบเจอตอนนี้ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆเดินทางไปด้วยกันแล้วเดี๋ยวไปถึงไหนก็ค่อยว่ากันดีกว่า
คนบอกว่าอยากเป็นพายกันทั้งประเทศแล้วตอนนี้
เออค่ะอยากเป็น
โอ้ย
มีได้คนเดียวว่า
ครับใช่ครับ <laughs> คนเดียวครับก็แต่ผมว่าหลายๆคนก็คงแบบอยากเป็นเราเหมือนกันอะไรอย่างงี้ครับเพราะน้องก็เป็นคนที่พิเศษมากๆครับก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชมแล้วก็ ชอบใน moment แบบนี้ของเราสองคนครับคือมันก็เป็นธรรมชาติของเราสองคนจริงๆขอบคุณที่ทุกคนเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจครับ
อันนี้เรียกแฟนได้เต็มปากแล้วเนาะเจม
ค่ะ เต็มปาก
อะไรนะครับ
เรียกแฟนได้เต็มปากแล้วเนาะ
เรียกตั้งนานแล้วครับ
เจมส์มาใช้คำแทนตัวกันว่าไงอะเจมส์ ใช้คำแทนตัวกันว่าไงอะ
ก็เป็นน้องครับน้องครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นแบบพูดเป็นเรียกกันภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้แต่ไม่ได้มีคำหวานน่ารักน่ารักยังไม่มี
ปกติเวลาพายเขาเรียกเจมส์เขาเรียกไง
พี่เจมส์อะไรอย่างงี้
พี่เจมส์
แต่เขาบอกว่าเราขี้อ้อน
พี่อ้อน
ผมเหรอครับ
อืม
ก็
มีมุมมีขี้อ้อนเสียง 18
ผมว่า
ยังไงอะ
ทุกคนต้องมีอยู่แล้วครับแบบ
อ่า
เขาบอกให้มาฟังจากพี่เจมส์
อ่ะสมมติเป็นพาย
ต้องเอา moment ไหนดีครับ
พี่ออนสุดๆไปเลย
หลับตานี่คืออะไรหลับตานี่คืออะไร
ไม่อันนี้ร้องไห้หรือเปล่าฮะ
ขอร้องขอร้อง ขอร้องขอไม่เราแบบขอร้องขอร้องแบบ
อ๋อขอร้องอ๋อ
ขอร้อง ขอร้องว่าอะไรอย่างนี้
เกือบร้องไห้เลยเมื่อกี้ เกือบร้องไห้เลยอะ
ไม่คือแบบเป็น feel แบบ
ทำใจไม่ได้
เป็น feel เหมือนแบบ ไม่ต้องใช้คำพูดแต่แบบ อะไรอย่างนี้ครับ
อ่ะแล้วเขาเองก็แบบมีมุมอะไรที่แบบว่าคนอื่นไม่เห็นบ้าง
Say yes อะไรจ๊ะ
อย่างเขาบอกว่าเจมแบบเป็นมุมอ้อนแล้วเขาแบบมีมุมอะไรที่แบบว่าเออเราไม่ได้เห็นบ้าง
ครับ สำหรับผมน่าจะเป็นมุมที่ take care แล้วก็โตอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่บอกคือเรารู้สึกว่าเขาจัดแจงหลายๆอย่างได้ดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผ่านมาไปอิตาลีเขาก็จัดแจงเรื่องการเดินทางเรื่องการแบบสั่งอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยได้ดีบางทีบางอย่างดีกว่าเราด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับคือความเป็นผู้ใหญ่ของเขาในบางมุมอย่างที่บอกโตกว่าเราอีกในการแบบคุยในการประสานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยเขาอายุน้อยกว่าแต่แบบเขาทำเรื่องพวกนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีกว่าเราด้วยเพราะฉะนั้นก็รู้สึกอ่ะสบายอย่างน้อยมีคนช่วยเราทำอะไรอย่างงี้ ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เขินไปแล้ว